ครับ สวัสดีครับ จากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้นะครับเราออกมาติดตั้งนะครับอยู่ที่บ้านดอนเตาเหล็กนะครับ มาติดตั้งเป็นชุดปั๊มขนาด สอง แรง สอง นิ้ว ใช้แผงโซล่าเซลล์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์โมโน half cell จำนวน สี่ แผ่นนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นไร่อ้อยนะครับ ลูกค้านำมาติดตั้งนะครับ เพื่อจะลดน้ำไร่อ้อยนะครับผม ตอนนี้ช่างก็กำลังนะครับทำการเตรียมอุปกรณ์นะครับ อ่าในการจะต่อตัว สอง ระบบให้ลูกค้านะครับ โดยชุดนี้นะครับผมเป็นปั๊มระบบเดียว แต่ว่าลูกค้าต้องการนะครับใช้เป็น สอง ระบบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น สอง ระบบจากโรงงานนะครับ จะได้เพิ่มแผงเป็น หก แผ่น ก็เลยใช้เป็นระบบตัวแปลงเทอร์ลอยเอานะครับผมในการแปลงกระแสไฟเข้าตู้ควบคุมนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถใช้เป็นอ่า submerse นะครับผมระบบเดียว แต่ว่าสามารถทำให้เป็น สอง ระบบได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวแผงกันนะครับผมตัวแผงนะครับผมเป็นแผงโมโน half cell นะครับเก้า busbar นะครับขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมนี่นะครับโครงสร้างนะครับจะเป็นโครงสร้างเหล็กกัมมันไนต์นะครับผมขนาดสองคูณสองนะครับตัวนี้ทางร้านสามารถไปทำที่หน้างานได้เลยนะครับผมแข็งแรงมากๆนะครับตัวนี้น้ำไหลแล้วนะครับผมไหลแรงมากๆนะครับชุดนี้นะครับโดยตัวนี้นะครับเรากำลังทดลองโดยการใช้ไดปั่นนะครับผมแล้วก็แปลงเทอร์ลอยที่เราใส่เข้าไปนะครับในตู้นะครับผลออกมานะครับผมใช้ดีมากๆนะครับสามารถเร่งรอบมอเตอร์ได้สูงสุดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สามพันแปดร้อย รอบเลยนะครับชุดนี้นะครับผมใครสนใจอยากติดตั้งนะครับราคาอยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยครับขอบคุณครับ